ค่ะ
ขอปิดเลขที่บัตรไว้นิดหนึ่ง
อ่า
อ่ะค่ะ
อ่านะครับนี่อันนี้เป็นนายมีกลุ่มเลือดมีอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดนะฮะ
อ่ะ เราพอแล้วไหมคะ
อันนี้คือบัตรจริงแต่
เรา
นี่
ว่า
อาย
บัตรจริง
ตอนนู้น
ตรงนั้น
และบัตรปลอม
แล้วเกี่ยวอะไรกับบัตร
แต่
คือ
ปลอม
บัตรบัตรอันนั้นที่นกว่าเนี่ยก็คือคำนำหน้าเนี่ยเป็นนางสาวเลย
แต่เลขเลขที่บัตรประชาชนเหมือนเดิมนามสกุลเหมือนเดิมเพศอะไรเหมือนเดิม
มันมีมันมีหลายอย่างเลยนะ ถ้าคุยเรื่องบัตรประชาชนปลอมที่ว่าเนี่ย
อ๋อมันปลอมได้หลายอย่างใช่ไหม
มันปลอมได้หลายอย่าง แล้วมันมีมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังซับซ้อนในเรื่องของการคอร์รัปชันอันนี้
คือผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละ
นี่ไง
อ่าใช่
ถูกไหมอ่าแล้วมันมีบอกว่าอะไร
เดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาเราก็มาเจาะเรื่อง
ก็มาเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อย
นี้กัน
มาตีแผ่เรื่องบัตร
ว่ากัน
อ่ะ
ประชาชนแต่เอาอันนี้ก่อน
ทีนี้ ไอตัวบัตรประชาชนที่นกบอกว่าห้าใบ
เฮ้ยไปทำที่ไหนเนี่ยไปทำที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ฟังไว้เจ้าหน้าที่ฟังไว้
ค่ะ ก็ทำที่เขตสิ
โอ้ยทีนี้
ไปทำที่ไหน
ทำที่เยอะมากเลยนะนกไปหลายที่มากนกไปถึงสามครั้งนะกว่าจะได้
เหรอ จริงเหรอ
ใช่
แล้วมัน
ที่เขตจริงๆเลยหรือว่า
ที่เขตจริง ๆ
ที่เขต
ฮะ
ที่
จริง
ที่เขตทำได้เหรอ
อำเภอเลยใช่ที่กรุงเทพก็มี
แล้วเขาไม่ผิดกฎหมายเหรอ
ก็ผิดไงคะ ก็ถึงบอกว่ามันแบบ
เอ้าแล้วเจ้าหน้าที่ทำให้เลยเหรอพระเจ้าช่วย
ใช่ แล้วแล้วมันมีมันมีบางเคสมันมันไม่
ๆเอ๊ะอะไร
เฮ้ยนกอยู่เขตไหนเนี่ย
มันไม่ใช่แค่นกคนเดียวนะ
อย่าไป
เอ้ย
มันมันไม่ใช่นกคนเดียวนะคะมันไม่ใช่นกคนเดียวมีมีหญิงข้ามเพศอีกหลายคนที่ที่
เอออ่า อ๋อ
หาทางออกให้กับตัวเองในเรื่องของบัตรประชาชนแบบนี้
อืม
อืม
ด้วยเหมือนกัน แล้วก็บางคนเนี่ยก็ก็เกิดการลักษณะ สมมุติว่าคนที่พาไปทำเนี่ย ทำเสร็จแล้วมาแบล็กเมย์ทีหลังก็มี
โอ้
อ๋อ
คือแบบอ่ะเธอทำผิดกฎหมาย
มาเรียกเก็บตังค์ทีหลังอีกใช่ไหม
อ๋อ
มาเก็บเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนถ้าเธอไม่ถ้าเธอไม่จ่ายฉันฉัน
เออเจ้าหน้าที่ไงเจ้าหน้าที่ไง
ฉันจะ
ฉันจะแบล็กเมย์เธอจะแจ้ง
โอ้
อ๋อ
ความอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอ้
อ่ะ
หรือบางคนก็ไปสวมสวมชื่อของคนที่ตายไปแล้ว
คนอื่น
แต่ว่าถูกหลอกว่าตายแต่
อืม
อ่าไม่เป็นไรประเด็นนี้เก็บไว้
จริงๆไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะ
ไม่เกี่ยวกับนก ประเด็นนี้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแล้วต้องไปตรวจสอบกัน
ต้องไปตรวจสอบค่ะ
แล้วคราวนี้คือเกี่ยวกับปริญญายังไงบ้าง
เกี่ยวกับปริญญาก็คือเรามีทีนี้เราถือบัตรสองใบ
ค่ะ
บัตรใบที่เราเป็นนายเนี่ย
เป็นไงเออ
เราเรียนเรียนปริญญาตรีสองใบอีกใบหนึ่งเรียนแบบสมัยก่อนจะมีจะมีความฮิตเนาะก็คือเรียนใบหนึ่งคือใบใบที่เราเอนทรานซ์ติดอีกใบหนึ่งเรีย่นที่รามคำแหงเราก็
ค่ะ อะไรคะ อ่าใช
อ่า
อ๋อ
จะได้สองใบพร้อมกันอ่ะ
สองใบพร้อมกัน
ใบที่เป็นผู้ชายเนี่ยเราก็เรียนแบบนั้น
สองใบ
อ่า
เราก็เรียนปริญญาโทก็ปกติ
อ่า
ครับ
แล้วส่วนที่ใบที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็เรียนเหมือนกัน คือคือตอนตอนตอนที่ที่มีบัตรประชาชนที่เป็นนางสาวแล้วเนี่ย
อืมอืม
เรา
ก็ไปสมัครเรียนใหม่
เราก็สมัครเรียนใหม่ตั้งแต่ต้นเลยขุดตั้งแต่ต้น
โอ
เพื่ออะไรเพื่อ
มาเลย้
พื้นฐานเลย
อะไรอ่ะ
มีสะหกเดือนที่เรียนจบมสาม
อืม
อ่า
อะไรใช่ไหมคะที่เขาจะติดตาม
ใช
กศ
่
เสาไฟฟ้า
นกศนอ่าอ่าอ่า
กศนอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ไปเรียนแล้วก็ไปขุดเรียนมาจนจนจบ
เพื่อให้ได้ประวัติเป็นผู้หญิง
ใช่แล้วเราก็จะได้มีชีวิตอย่างที่เป็นผู้หญิงแบบปกติเพราะเราเพราะเรามีความรู้สึกว่า
เหรอ
เราเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ต้องต้องมีเอกสารมีสิทธิและหน้าที่ทุกอย่างที่เป็นผู้หญิงเราต้องการที่จะเป็น
เออ
อืม
ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนนึงอะค่ะ
ยอมย้อนเลยนะยอมย้อนเลยอะ
เขา คือคุณโนนี่รู้สึกเป็นคนที่แบบว่าคือพยายามทำทุกอย่างคือควนควายทุกอย่างที่
ค่ะ ค่ะ
ที่พยายามบอกว่าฉันคนหนึ่งขอพื้นที่ที่เป็นผู้หญิง
ใช่
ให้ฉันยืนอยู่บนสังคมสังคมใบนี้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแต่แต่มันไม่ได้หมายความว่านกกำลังหลอกตัวเองว่าเฮ้ยนกเกิดมาเป็นผู้หญิงหรืออะไรเหมือนเหมือนอย่างที่
อืม
อืมอืมอืม
รายการ ตัดต่อออกไปนะคะแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนกความภูมิใจกับความที่กฎหมายรับรองเรามันมันคนละเรื่องนกยังภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นมาตลอดแต่
อืม
นกคิดว่าอ่าครับ
เพียงแต่ว่า กฎหมายเนี่ยมันมันมีแค่ผู้ชายกับผู้หญิงอะค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วเมื่อเราเลือกที่จะเป็นผู้หญิงไม่ใช่เลือกสิเราเกิดมาเป็นผู้หญิงเราก็ต้องมีมี
อืม
เกิดมาเป็นชายแต่มีใจอยากจะเป็นหญิง
กฎหมายรับรองสิทธิ์ ไม่ใช่สิ
ใช่ใช่
เพราะมันเพราะมัน
มัน
ร่างกายเป็นชาย
เออนั่นแหละ
เกิดมาร่างกายเป็นชาย
อ่า
อืมนั่นเอง
อ่าไม่ได้เกิดเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเข้าใจผิดนะอ่
เออ
เกิดเป็นผู้หญิง
า
เกิดมาเป็นผู้หญิงแต่บังเอิญเกิดอยู่ในผิดร่างโอเคปะ
เออ เอออย่างนั้นอะอย่างนั้นใช่เลยค่ะ
เออ ประมาณนั้น
แล้วที่ไปเรียนด้วยด้วยบัตรประชาชนที่เป็นผู้หญิง
อืม ค่ะ
ที่ปลอมขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เรียนผ่านมาโดยตลอด
เรียนมา
ก็เรียน
ไม่มี
นี่
ปกติ
ใคร
พี่คิดดูขนาดประกวดความงามแข่งกับผู้หญิงอะ
ค่ะ
ยังชนะผู้หญิงเลย
อืม
จะนับภาษาอะไรกับเรียน
แต่อันนั้นมันเป็นเรื่องจับพลัดจับผลู แล้วมันเป็นเรื่องของความกดดันที่เกิดขึ้น
อืม
เพราะว่านกเชื่อว่าคนที่เป็นหญิงข้ามเพศทุกคนนะคะ ต้องการพื้นที่ แล้วก็ต้องการมัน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 ไม่ใช่การยอมรับนะคะ
แล้วทำไมไม่อยู่เฉยๆล่ะ
แต่มันเป็นการต้องการอ่าไม่ใช่แค่ accept แต่ต้องการ
อืม
respect
อ๋อ การยอมรับ
คือมากกว่าที่จะอยู่เฉยๆต้องการให้คนได้ยอมรับเราด้วยไม่ใช่เรายอมรับแค่ตัวเองอย่างเดียว
จาก คือ ใช่มันมันไม่ใช่แค่ยอมรับ มันเป็นเรื่องของต้องเคารพสิทธิ์ของความเป็นผู้หญิงของเราอะค่ะ
อืม
อืม
อืม ตรงนั้นมันมันมันก็เลยโชว์
ทำไมแสดงว่าตลอดตลอดทั้งชีวิตโดนริดรอนสิทธิ์คือหรือยังไงคะ
ก็ไม่นะ
มัน
คุณนก
มันมันมันพี่บ๊อบมันเป็นเรื่องที่ซึมลึกอยู่ในทุกๆวิถีชีวิตของเราในแต่ละวัน แล้วเราเจอมันมาตลอด
อืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องว่า เฮ้ย อยากเป็นนางสาว อยากให้คนเรียกว่าผู้หญิง เพราะเพราะเพราะไม่อยากอายจริง
อืม
ๆแล้วมันไม่ใช่
อืม
มันมีปัญหาที่เราเราต้องนั่งคุยกันเจ็ดข้อที่นก list ออกมาว่าเป็นหัวข้อใหญ่
อ่าอ่าอ่า
ที่เป็นปัญหาของนกใช่ไหม
ข้อแรก ข้อแรกไม่ใช่นกคนเดียว เพราะว่านกทำงานเป็นเครือข่ายเป็นเป็นสมาคมนะคะเราก็ก็คุยกัน
อ๋อเป็นสมาคมอะไรนะผู้หญิงข้ามเพศ
เออผู้หญิงข้ามเพศ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าก็มีทั้งสมาชิกเป็นผู้หญิงข้ามเพศเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็มี
คนคนที่คิดว่าหลักการนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ดำเนินเคลื่อนไหวไปตาม
คืออยากจะให้มีมี
ไม่เป็นไร
อุดมการณ์
มีหลักการนี้ออกมาว่างั้น
เดี๋ยวไอ้เจ็ดข้อเดี๋ยวให้แนะนำเว็บไซต์แล้วไปอยู่ในเจ็ดข้ออยู่ในเว็บไซต์มีไหม
ใช่ ค่ะ
มีใช่ไหม
มีมีเอาคร่าวๆได้ไหมว่าเจ็ดข้อคืออะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ด
ค่ะ คร่าวๆหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตทั่วไป
อืม
อ่า
นะคะอ่าอย่างที่เราได้ยินเรื่องของการแต่งกายหรืออะไรต่างๆ ก็ก็มีปัญหาขึ้นมาแล้ว
อ่าฮะ
ถูกไหมคะไม่ใช่แค่
อืม
มีใครมาบังคับการแต่งกายนก
เรียน ไม่ใช่ โอ้แน่นอน อย่างการรับปริญญาหรืออะไรต่างๆ เวลาไปทำงาน
มันก็เป็นแค่จังหวะสั้นๆแค่นั้นเองบางทีเราอาจจะต้องยอมรับหรือเปล่าในในจังหวะนั้น
ไม่มันแล้วแล้วมัน ไม่เราไม่ควรที่จะถูกยอมรับตรงนั้นบังคับ
ไม่คือถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้ไปขวนขวายว่าจะต้องได้อย่างที่ฉันต้องการทุกอย่างมันมันแค่วันวันเดียวหรือเปล่า
พี่พี่บ๊อบค่ะสมมุติว่าสมมุติว่าพี่บ๊อบเรียนจบอะไรคะ
อืม วิศวะครับ
อืม
วิศวะอ่ะไม่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติว่าสมมติพี่บ๊อบเรียนจบ ทนายหรือว่าเรียนจบหมอ
ครับ อืมอืมอืม
นะคะ หมอกับทนายเนี่ยเขาจะมีการแต่งกายที่แบ่งแยกเพศทนายสมมุติว่าเรียนจบนิติศาสตร์แล้วสอบตัวทนายได้ต้องว่าความ
ครับ อืมอืม อืมอืมอืม อืม
ชุดครุยข้างนอกอาจจะเหมือนกันแต่ข้างในเนี่ยนะคะก็อาจจะแตกต่างกันหรือนายกับนายแพทย์กับแพทย์หญิงเนี่ยต่าง
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
กันสมมุติพี่บ๊อบเรียนจบหมอ
อ่า
นะคะ เป็นนายแพทย์เนี่ย แต่เขาบังคับให้พี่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 บ๊อบเนี่ยต้องแต่งกาย
อ๋
ถ้าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติพี่ก็
เป็นเป็นเป็นกระโปรง
อ
เฉยๆนะ
มัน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 ธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ย
แต่ นั่นคือความต้องการที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นใช่ไหม
มันเป็นก็ traditional เหมือนกันว่าผู้หญิงเนี่ยต้องต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงถูกไหมคะแล้วเราก็ก็
เลยเลยออกมาเรียกร้องใช่ไหม
identify ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราคือผู้หญิง เพราะฉะนั้น จะให้เราแต่งตัวเป็นผู้ชายมันไม่ได้อะ
อ่ะอันนี้เรารับฟังไว้ก่อนนะเรา
อืม
อืมค่ะ
รับฟังไว้ก่อนแล้วก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องของสังคมกับผู้ที่มีอำนาจจะพิจารณาแต่เรารับฟังว่าปัญหาของพี่นกเกิดขึ้นข้อแรกคือการแต่งกายข้อที่สองคืออะไร
ใช่ ใช่ใช่ ข้อแรกไม่ใช่การใช้ชีวิตในสังคม
อ่าการใช้ชีวิตในสังคมรวมถึงเรื่องการแต่งกายอ่า
นะคะทั้งหมด รวมค่ะและข้อที่สองก็คือเรื่องของ